ผมว่าไม่ต้องแนะนำพี่ต้อมก็ได้เพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จักพี่ต้อมอยู่แล้วแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่ช่วงนี้ครับมันมีเทรนด์หนึ่งเกิดขึ้นคือ คนที่เขาเรียนจบนิเทศหรือจบฟิล์มมาครับเขาจะมาเขียนว่าแบบเขาอะโดนสละความฝันไปพอเขาจบนิเทศหรือจบฟิล์มมาเราไม่ได้ทำงานด้านฟิล์ม
บอกลาความฝัน ลืมไปแล้วว่าเป็นเช่นไรได้ย้อนกลับไปก็อาจจะดี
ถ้าเหมือนตัวผมเองครับตอนแรกที่เข้ามาปีหนึ่งในการเรียนฟิล์มอะฮะคือไฟในการทำฟิล์มอะมันเยอะมากเพราะมันเกิดจากมปลายที่เราอยากทำแล้วมันไม่เคยมีกรอบมาก่อนแล้วพอความคิดมันเริ่มโดนใส่กรอบในการแบบส่งงานมหาลัยในการที่ต้อง
ถูกตัดสิน
ถูกตัดสินโดนแบบว่าแน่นอนว่าการทำฟิล์มอะครับมันไม่มีผิดถูกใช่ไหมฮะเวลามันโดนด่ามันจะโดนแบบโดนคอมเมนต์อย่างเดียวอะมันโดนชมน้อย แล้วมันทำให้เด็กมันหมดไฟเร็วพี่ต้อมเคยเจอ moment นี้ไหมครับแบบที่หมดไฟหรือว่าแบบรู้สึกแบบไม่ดี
มาทำเป็นอาชีพแล้วมันก็ต้องโดนคอมเมนต์มันก็ต้องโดนคนมาบอกไม่ดีเลยห่วยมากเรื่องนี้ดูไม่รู้เรื่องหนังเราจะโดนประจำว่าดูไม่รู้เรื่องถามว่าเรา หมดไฟไหมมันไม่หมดเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่มั้งนะ พี่รู้ว่าพี่ทำอะไรอยู่หมายถึงว่า พอเราทำหนังเรื่องนึงอ่ะพอเราทำเสร็จออกมาแล้วอ่ะ เรารู้แล้วอ่ะตั้งแต่ตอนที่เราทำเสร็จอ่ะยังไม่ต้องไปฉายให้คนดูเลยนะ ตั้งแต่โมเมนต์ที่มันทำเสร็จแล้วเราก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้แม่งเราทำออกมาแม่งห่วยว่ะ
อืม
ห่วยประมาณนี้เงี้ย สมมติเต็ม10เรื่องนี้แม่งได้สัก6ว่ะ
อืม
อะไรเงี้ยเรื่องนี้แม่งทำเรื่องนี้อู้เรื่องนี้แม่งใกล้เคียงมากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเกือบสำเร็จเลยอะไรเงี้ยเราจะรู้เองอ่ะเราไม่ แล้วเราจะเป็นคนที่ เราด่างานตัวเองก่อนคนอื่นด่าเราไม่ต้องให้รอคนพวกนี้มาบอกว่า เรื่องนี้มันดีไม่ดีถ้าเรารู้เองว่าเรื่องนี้แม่งห่วย มันก็เป็นแรงให้เราทำเรื่องต่อไปให้มันดี ใช่ไหมเรารู้ว่าเรื่องนี้แม่งพอได้เหมือนกันว่าไม่แย่มากเรามันก็เป็นแรงให้เราส่งให้เราทำเรื่องต่อไปให้มันดีขึ้นดีคือถ้ากลัวความผิดพลาดอ่ะมันทำอาชีพนี้ไม่ได้เพราะว่าอาชีพนี้มันมี เรามีแต่ทำผิดนะ คือเรามีแต่ทำผิดพลาดแล้ว หลายๆอย่างมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
วันที่ไป scout location นะ โห location นี่แม่งสวยมากเลยเลือกเพราะว่าแดดมันลงตรงนี้พอดีเลย พอวันถ่ายแม่งครึมเลยไม่มีแดดอะไรเงี้ยแล้วทำไงเวลาทำงานสร้างสรรค์อะโอกาสที่จะทำผิดพลาดมันมีสูงมากแต่เราต้องคิดว่า ไอ้ความผิดพลาดอันนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของงานเรานะคุณพูดเองนะว่าเวลาทำหนังมันไม่มีผิดไม่มีถูกถูกป่ะเมื่อกี้พูดเองไอ้ความผิดพลาดนั้นมันต้องเป็นส่วนหนึ่งของงานนะเราต้องยอมรับว่าความผิดพลาดมันแต่นี้
อืมใช่
มันผิดตรงนี้แล้วมันแก้ไม่ได้เฮ้ยเราไปทำตรงอื่นให้มันมาปิดความผิดจุดนี้ไหมอะไรเงี้ยมันเป็นการแบบเหมือนทำอาหารนะบางทีเราก็บีบมะนาวน้อยไปนะแล้วแม่งยังไงวะเฮีย แต่ว่าแล้วซื้อมะนาวมันก็ซื้อมาแค่นี้ไม่พอแล้วงั้นเราเติมอย่างอื่นแทนไหม
ไม่ว่าเราจะโตเป็นผู้กำกับหรือว่าทำงานสายนี้มากแค่ไหนต่อให้เราจะเติบโตมากแค่ไหนสุดท้ายเราก็ผิดพลาดได้อยู่ดี
มันผิดพลาดแน่ไม่ผิดพลาดได้อยู่ดีมันต้องผิดพลาดแน่ๆมันต้องผิดพลาด
ต้องผิดพลาดอยู่แล้วเพราะสายนี้มัน
ถูก
ยังไงก็ต้องผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของมัน
ยังไงมันก็ต้องผิด ถูกเพราะว่า งานทุกงานอ่ะแพ็คเราตั้งความหวังไว้เท่านี้อ่ะเราไม่เคยได้ถึงหรอกมันได้แค่นี้ได้แค่นี้อยู่เรื่อยอ่ะมันไม่เคยได้ถึงตรงนั้นถูกปะ จ้ามันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่แล้วมันเราถึงไม่ไปถึงตรงนั้นเนี่ยแต่ว่า
แปลว่าถ้าเรามีมาตรฐานของตัวเองว่างานเราต้องถึงระดับเนี้ยแต่พอมันไม่ถึงอ่ะสิ่งที่เราทำคือพัฒนาให้มันไปถึง
ใช่ใช่แล้วพอเรื่องต่อไปนะพอเราไปถึงตรงนี้ได้นะ มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาอีกแล้ว มันจะไม่มีวันเต็มอ่ะคือถ้าเราทำอาชีพนี้ต้องอย่าไปคิดว่าไอ้ความผิดพลาดนะเป็นเรื่องไม่ดี ต้องเลิกคิดแบบนั้นเพราะถ้าคิดแบบนั้นคุณทำไม่ได้ยังไงก็ผิดพลาดไงต้องคิดว่าความผิดพลาดมันจะเป็นส่วนหนึ่งของงานแน่ๆใช่มันมีหลายครั้งนะที่ไอ้ความผิดพลาดอันนั้นน่ะแม่งมาส่งให้งานแม่งดีขึ้นด้วย เราไม่มีวันดู
หากว่าฉันได้หายใจอีกครา ช่วงเวลาหมุนย้อนหวนคืนมา คงได้ทำตามใจฝันเรื่อยมา คงได้เป็นดารานักร้องผู้ดังวงการ